สองคนทำไมนะอย่าใช้
สองคนตายายใช้กันน้อยอย่าใช้เติบ
อืม อืมขยายคำว่าเติบหน่อยป๋าเด็กรุ่นใหม่มันอาจจะไม่รู้
เติบหมายความว่าใช้เงินมากใช้เงิน ทุรสุร่าย
จะรู้ได้ยังไงว่าไหนมากไหนน้อยป๋า
อ่ะมันแล้วแต่เราจะใช้นะเราใช้ว่ามีเงิน100 บาทใช้วันนี้หมด100 บาทไปเลยใช้ไม่ได้
เออ
มี100 บาทต้องใช้ประมาณครึ่งหนึ่งให้เหลือ50ไว้พรุ่งนี้ไว้ใช้อีก50 อย่างนี้ถือว่าครึ่งกลางเสมอตัว
อืม ครับอืม อืม
ใช้ไม่ใช่ใช้ไป ไปอย่างนี้
โอเค
อะไรก็จน
อืม
อะไรก็จน
ป๋ามีลูกกี่คน
ลูกสองคนหญิงชาย
อ๋อ ครับ
คุณหญิงคนโตเสียแล้วอายุ 32
อืม ครับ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 
เหลือผู้ชายผู้ชายไปทำงานพิโลก
อ๋อ
ตัวคนเดียว
ด้วยความเคารพทำอะไรอะฮะ
เขารับจ้างมาทั่วไป
อ๋อ
จ้างทั่วไป
อืม เจอป่าได้เนี่ยเจอป่าได้ที่หน้าโรงพยาบาลพิจิตรตลอดนะ
ก็ประมาณ4 โมงเย็น
อืม
4 โมงเย็นยันกลางคืนตี
ถึง
4 ตี 5แล้วแต่
ตีสี่ตีห้า ก็จะวิ่งระหว่างโรงพยาบาลไปสถานีเนาะอืม
ท่านี่ฮะแค่นี้เนี่ยวิ่งไปแค่นี้แล้วแต่ผู้สารจะพาไปไหน
เพราะเดี๋ยวดึกหน่อยเดี๋ยวป่าก็ต้องไปสถานีอะดิโอ้
ท่านี่ ตามเวลาแล้วก็ไปมานี่แหละ
โอ้ก็รอมันอยู่ตรงนั้นแหละ
หมดตรงนี้ มานี่แหละ รอนั่นเลย
ไอ้ยะ
รอด้วยรถไฟมาขบวนนั้นขบวนนั้นขบวนนั้นได้แล้วก็มันส่งคนถ้าไม่ได้ก็รออยู่ตรงนั้น
โอ้
จนหมดเวลาแล้วกลับ
ส่วนมากเขาอ๋อส่วนมากอะป๋าเขาให้เขาเรียกอะไรนะเขาให้ไปส่งที่ไหน
แล้วแต่ผู้โดยสารเขาจะอยู่ตามตลาดอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วคุยกัน
ข้ามฝั่งครับคุยกันข้ามฝั่งเท่าไร60
โอ้
70 80
โอ้
เหมาก็ไปไกลๆก็เขตไหนประมาณ10 กิโล5 กิโล8 กิโลก็ราคา100 200คุยกัน
ครับ อืม ครับเคยเจอปล้นไหมป๋า
ฮะ
เคยเจอปล้นไหม
ไม่จะเจอปล้นเจอแต่ไม่มีตังค์ให้
โอ้หนี
ไปส่งแล้วไม่หนี ลงชุบหนูไม่มีตังค์อ้าวไม่บอกลุงอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวถ้าบอกลุงก็ไม่ไปส่งหนูก็ดิ
เอ้าแล้วลุงทำไงอ่ะ
อ้าว ก็จะทำไม่ได้ก็มันลองแล้วก็โวยวายไม่ได้แล้วก็เอาไปที่หลังอย่าเลยนะทำอย่างนี้ไม่ได้
เออ เออ
ลุงต้องใช้เงินใช้น้ำมัน
เออ
ให้ลุงครึ่งก็ยังดีก็หนูไม่มีอ่ะ
เออ
ทำไงได้มัน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีอ่ะป๋าเดินทางอ่ะ
อ่ะ ก็ไปพูดอย่างนั้นเราลองไปถูกตัวมันร้องโวยวายทำไงเชือกมันฉีกมาแล้วก็ติดคุกเลย
โอ้ เอ้า
ตายเลยหาข่มขืนเขาเจ็บอีกผู้หญิงเนี่ยแล้วผิดบทอ่ะ
แล้วกลางคืนด้วย
กลางคืนด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โหตายห่าเออ
รับจ้างอ่ะ ไปกลางคืนไปส่งบ้านใครบ้านใครเราจะรู้ยังไง
โอ้
ลูกใครลูกใครอ่ะ
จุดเริ่มต้นผมอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับผม
ผมทำงานอยู่ที่ชลบุรีผมเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ครับ
ผมทำละคร ที่ป๋าดูพวก3579เนี่ยแหละ แล้วผมก็ตีรถผมทำงานอยู่ที่ชลบุรี4 วัน แล้วก็ตีรถไปบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ไปหา มหาเป่าระงับ2 วัน 1 คืน หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปที่บางบุญนั่น พอบางบุญนั่นเสร็จปุ๊บ ได้ข่าวมาว่าคุณแม่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่จากกรุงเทพ ก็เลยกะว่าจะไปเจอแม่ที่ บนรถไฟ เซอร์ไพรส์อ่ะ แม่ผมไม่ได้เจอกัน3 อาทิตย์ละ
เราจะรู้ได้ไงว่ารถไฟเราเขามากระบวนไหนอะไรไหน
รู้เรียบร้อยเพราะว่าเขามากับลูกสาวเขา
มากระบวนไหน
กระบวน ที่13โดยพิเศษ
อ๋อกระบวนพิเศษมาถึงนี่ตีหนึ่ง
ตี 1:07 นาที
มันเสียเวลา1 ชั่วโมงกระบวนนี้
ครับเสร็จปุ๊บในขณะที่เขากำลังเดินทางอยู่อ่ะแม่เขาก็ไม่รู้ว่าผมจะมาเจอบนรถไฟ เพราะฉะนั้นน่ะ ที่บางบุญนั่นน่ะรถไฟด่วนพิเศษมันไม่จอด
บางนาค ไม่จอดบางนาคไม่จอดนครสวรรค์พิจิตร
ผมก็เลย ต้องมานี่
ใช่
พอมานี่เสร็จปุ๊บผมมาถึง5 โมงเย็น ผมก็เอารถผมมาทิ้งไว้ที่รีสอร์ทบางบุญนั่นน่ะ
บางนาค
มันต้องพูดแบบนี้ป่ามันถึงจะมีอะไรหน่อย
มันไม่ชัด
มันก็จอดเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นรถไฟมา1 ชั่วโมงรถธรรมดา
อ๋อใช่โอเค
201มาลงพิจิตรทีนี้
5 โมง
ใช่ ก็แกว่าลง5 โมงมันมีรอบ2 ทุ่มอีกไม่มารอบกลางวันเพราะว่าเผื่อได้ถ่ายคอนเทนต์ ก็เลยลงเสร็จปุ๊บพิจิตรสถานีมันล้างอ่ะ
มันเป็นเมืองเก่าแก่ไม่มีแล้ว
โอ้
เมืองที่ไม่มีใครจังหวัดไหนก็ช่างมีที่นี่อย่างเดียวคนก็อยากจะ ทำหนังทำอะไรไปเลย
โอ้
มันเป็นเมืองที่เก่าแก่มากที่สุดจังหวัดพิจิตร
แล้วใช่ใช่ใช่แล้วพอผมมาในเมืองนะมันมีร้านบางร้านที่แบบ
ตึกเก่าแก่ ตึกรอห้านะตึกรอห้า
โอ้
เนี่ยตึกรอห้า
นั่นแหละ ก็เลยต้องรอเวลาตี 1ผมก็เลยไม่รู้ทำอะไรก็เดินถ่ายมันไปเรื่อย ที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือผมอยากให้ คนสูงวัยอ่ะ ได้ให้ข้อคิดเด็กๆเพื่อที่ว่าวันหนึ่งอ่ะเพื่อเด็กมันมาลูดเจอ
แล้วไปโน่นยังไง
ไปมาแล้วก็นั่นแหละมาจากนั่นแหละ
โอ้
มันจะได้ มีโอกาสที่จะได้ฟังผู้ใหญ่อ่ะถอดประสบการณ์ที่มันเป็นข้อเพราะมันไม่ดูนานหรอก
รอรถที่หนึ่งนี่ชุบเราจะไปขึ้นรถไฟไปหรือ
ขึ้นรถไฟไปสิ
อ๋อรถไฟอ่ะแล้วรถที่
รถเราก็จอดอยู่บางบนนั่นไง
บางนาคอ๋อ อ๋อเรามารถ201มานี่ มาลงนี่แล้ว
เราก็แลดเลยทีนี้เราก็เดินแลดเลย
โอ้ก็เดินมา5 โมงจนป่านนี้แล้วเก่งมากเลย
7 ชั่วโมงอ่ะ
เก่งมากแล้วกินอะไรยังอ่ะกินข้าวกินน้ำอ๋อเรียบร้อยไปแล้วโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เดินทั่วหมดแล้วยังเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้โห
เหลือแต่อะไรอ่ะวัดท่าหลวง
พระเจ้าหลวงนู่น
นั่นแหละ
พระเจ้าหลวงก็ปิดแล้ว
โอเคนั่นแหละ
ปิดแล้ว
ก็
โอ้โห
เลยเดินมาเรื่อยๆถามผู้ใหญ่มันได้งานอ่ะมันได้คอนเทนต์มันได้อะไรแล้วเมื่อกี้สัมภาษณ์ร้านขายแช่อิ่มอ่ะหน้าเซเว่นอ่ะ
ใช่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 
อ่าฮะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆก็เจอป๋าทักแล้วแหละก็เฮ้ยเอาป๋าซะหน่อยเผื่อว่าป๋าทำงานหนักไหม
โอ้ยไม่มี โอ้ไปไม่มี ครับรอได้ครับ รอได้นะครับ
อืม นี่คือหมดแล้วนะป๋า
หมดแล้วมันมีแล้ว
หมด พักผ่อนนะป๋าพักผ่อน
อย่างผู้โดยสารเนี่ย
อืม
สำล้อ ไปตรงตลาดหน่อย
สามล้อ เออ
ทลาย50 บาท
ครับ
เก็บเงินเลยไม่ได้ห้าม ต้องขึ้นไปก่อนส่งถึงที่แล้วถึงได้เงินเขา
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ถ้าเก็บเงินก่อนถือว่าดูถูกเขา
เขาคิดอย่างนี้หรือว่านี่คือจัน
ใช่เขาคิดเอง โอ้อย่างนี้ไม่ไปแล้ว เก็บเงินก่อนไม่มี
อ้าว
แต่ลงแล้วถึงได้เงิน
<laughs> โคตรเสี่ยงเลยอ่ะ
ก็ถึงได้เงินนะ
โคตร โคตรเสี่ยงเลยอ่ะเออ
สำล้อที่ไหนก็ช่าง
เออ
ขึ้นเอาเงินเลย ไม่ได้พ้นจากวันเราจะขี่ไปจุบเหมาทุกว่า200 ไปปั๊มเลย
ไม่ได้ อืม ครับ
พอไปถึงปั๊มบอกโอ้พี่ ขอน้ำมันขอตังค์เติมน้ำมันโอ้ไม่มีเอาตังค์บ้านเนี่ยตรงนี้นะจบเนี่ยเราถึงบอกโอ้ไม่ไปนะครับ
อืม โอ้
ผมไม่ไปแล้ว
โอ
<laughs> ตร้งนี้ถึงรู้ใช่
รู้แล้ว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 
ถ้าให้เสียซีตรงนี้หน่อยเดียวจะอยู่ไกลใกล้ทางตรงนี้หน่อยเดียว
โอโอเคโอเค
ตรงแค่ปั๊มอย่างเดียว
get แล้ว
อยู่แค่ปั๊มเงินได้ไม่ได้อยู่แค่ปั๊ม
อ
ทิ้งตัวทิ้งปั๊ม
ืม
แต่ไปตรงไหนช่างเจอปั๊มจอดเลย แต่เมื่อขึ้นตรงนี้ไปปั๊มเลยนะ ไปปั๊มอ้าวพี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเดี๋ยวพอตังเติมน้ำมันอ๋อตังไม่มีมาตังบ้านนี่นะตรงนี้เนี่ยื
อ ม
ถ่าย
อืม
ไม่ถ่ายมามั้งไม่
เก็บไปแล้วมั้งน่าจะเก็บไปแล้วฮะ
เก็บไปแล้ว มีถึงท่านนี่เลยท่านบอกออกมาสองคน
อือฮึ
ในหลวงก็ไม่ได้มีเลย
ครับ
โบกมือ ท่านนี้ก็พิจิตร ได้ท่านนี้คุย เก็บไปแล้ว
อือฮึ
ที่เก่าแก่ที่สุด
ฮะ
เนี่ย ที่เก่าแก่มากที่สุดเลยตึกเนี่ย หาไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ก็นั่งมองมันทุกคืนเลยเนาะ
ก็ดูก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหนเลยนั่งนี้ตลอด
อืมอืม
จะไปไหนได้อยู่ตรงนี้เนี่ยโพหนึ่งเนี่ยซ้ายขวา
อืม โพหนึ่งอ๋อ
เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยก็ต้นมะขามแล้วก็ กงมันในแถวเนี้ย
อ๋อ
100 กว่าปีหมดเลย
นี่โพหนึ่งโพสอง
โพหนึ่งโพสองแล้วก็มะขามหนึ่งมะขามสองมันหลวตั้งแต่
ที่ท่านปลูกไว้ อืม
คันนี้เนี่ยเกิดมันเนาะ
ครับ
เข้าคู่กันมาใช่มั้ง
อืม